เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่อีกเช่นเคยแหละครับวันนี้เชฟขอนำเสนอเมนูแซ่บๆย่างไก่บ้านสูตรสาวชัยภูมิเหมือนเดิมแหละครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นเชฟหำแหล่ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับสูตรน้ำจิ้มแจ่วเราจะทำเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวมะนาวนะครับการทำน้ำจิ้มก็จะมีผักหอมรวมมะเขือเทศมะนาวใบมะกรูดกระเทียมและหอมแดงครับขั้นตอนแรกก็ทำการหั่นผักที่เตรียมไว้นะครับหลังจากนั้นทำการทำน้ำจิ้มทำการต้มน้ำเปล่าเพื่อทำการน้ำปรุงนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปก็ใส่ผงชูรสพริกป่นข้าวคั่วหอมๆปลาร้านิดหน่อยครับน้ำปลามะนาวสำหรับเชฟจะใส่มะนาวไป1ลูกนะครับเพราะว่าชอบอะไรเปรี้ยวๆนะครับหลังจากนั้นก็ทำการใส่ผักที่เราหั่นไว้ครับก็เป็นการอันเสร็จสิ้นทำการทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับบอกเลยว่าเข้ากันมากๆนะครับสำหรับการหมักไก่บ้านของสาวชัยภูมินั้นก็ง่ายๆเองครับใส่ซอสหอยนางรมครับแล้วก็รสดีตะไคร้แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านั้นเองครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆบอกเลยว่าแซ่บมากเลยนะครับ